ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวบนหน้าคลิป Reels IG ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับใน IG เนาะไม่มียอดวิวเลยไม่มีการตอบกลับของโพสต์เลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ของ KM Social กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์ยังได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ให้เรามาดูด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยนะครับตามนี้เนาะแล้วก็ติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้กันด้วยแล้วก็กดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะส่วนผมเคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลือกมากมายเลยนะครับก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ให้เรากดเข้าไปกันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ตรงนี้ก็แล้วกัน ส่วนบริการด้านล่างตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาบริการที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวนี้ผมก็จะใช้ในด้านของบริการตัวที่2ก็แล้วกันเนาะราคาน่าจะถูกสุดแล้วนะครับลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็หาคลิปวิดีโอนะครับที่เราจะเพิ่มยอดวิวนะครับไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะประมาณนี้จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงตรงนี้กันได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก 1,000 เลยก็แล้วกัน เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายลำที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจำนวน 1,000 วิวนะครับก็ตกอยู่แค่ 2 บาทเองเนาะเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยนะครับก่อนที่เรากดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวรับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะเราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่เราเพิ่งแนบไปด้วยก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เพื่อนๆนะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทางพร้อมเพย์ True Wallet Cryptocurrency เข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านรายละเอียดวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500 บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์เขาจะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งพากย์ไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์เขาก็จะมีนี่นะครับคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วย ก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านก่อนจะกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินสอบถามปัญหาแอดมินก็ให้เพื่อนๆไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์เขาก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยเนาะแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมข้อความนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือหลักฐานต่างๆนะครับก็สามารถกด attach ไฟล์นั้นขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นให้เรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่าเนาะว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวปิดไปก่อนเลยเนาะตอนนี้นะครับยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่ 198 คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับ อ่ะหลังจากที่เรากดรีเซ็ตไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเร็วมากเลยเนาะก็ขึ้นมาเป็น 3,700 กว่าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราใส่ไปในเว็บไซต์แค่ 1,000 คนเองเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับก็ทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย ถ้าหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยเนาะแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมมา300 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น 15%ลิงก์ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ